สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดหลังจากผ่านไป 15 นัดนะครับ แต้มเนี่ยมีการเบียดกันอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็สรุปให้รับฟังกันนะครับ อันดับ1ครับยังคงเป็นอาร์เซนอลครับแข่ง 15 เกมนะครับชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับมี 36 แต้มด้วยกัน อันดับที่ 2 ครับแข่งไป 15 เกมเช่นเดียวกัน นั่นก็คือลิเวอร์พูลนะครับชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับมี 34 แต้มนะครับ อันดับที่ 3 ครับแอสตันวิลล่าครับชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับมี 32 แต้มด้วยกันนะครับ อันดับที่ 4 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ชนะ 9 ครั้งเสมอ 3 นะครับแพ้ 3 แล้วก็มีแต้ม 30 แต้มด้วยกัน อันดับที่ 5 ครับเป็นท็อตแนมสเปอร์ครับ27 คะแนนด้วยกันนะครับ อันดับที่ 6 ครับตามมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมี 27 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 7 ครับทางนิวคาสเซิลมี 26 แต้มนะครับ อันดับที่ 8 ครับเป็นไบรตันครับมี 25 แต้ม อันดับที่ 9 เป็นเวสต์แฮมนะครับมี 24 แต้มด้วยกัน อันดับที่ 10 ครับเป็นเชลซีครับมี 19 แต้ม อันดับที่ 11 เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับมี 19 แต้ม อันดับที่ 12 ครับเป็นฟูลแลมมี 18 แต้ม อันดับที่ 13 ครับเป็นวูฟแฮมตันมี 18 แต้มนะครับ อันดับที่ 14 ครับเป็นคริสตัลพาเลซมี 16 แต้ม อันดับที่ 15 ครับเป็นบอร์นมัธมี 16 แต้มนะครับ อันดับที่ 16 เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมี 13 แต้ม อันดับที่ 17 ครับเป็นเอเวอร์ตันมี 10 แต้ม แล้วก็กลุ่มท้ายตารางครับ อันดับที่ 18 เนี่ยนะครับเป็นลูตันทาวน์นะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 10 นะครับมี 9 แต้ม แล้วก็อันดับที่ 19 เป็นเบิร์นลี่ครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 12 นะครับ มี 7 แต้ม แล้วก็อันดับสุดท้ายครับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 12 นะครับ แล้วก็มี 5 แต้มด้วยกันนะครับ ขณะที่ผลการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงคืนวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ คู่ระหว่างเอเวอร์ตันรับการมาเยือนนิวคาสเซิลจบกันไปเอเวอร์ตันชนะ 3-0 ด้วยกันนะครับ จากแม็กซ์นิวดูกูเร่แล้วก็เบโต้นะครับ ซึ่งในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยเจ้าบ้านก็ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แม้ว่าจะเป็นทีมเยือนที่ครองบอลได้มากกว่า แต่เจ้าบ้านเนี่ยก็หาจังหวะเข้าทำได้อย่างชัดเจนมากกว่านะครับกระทั่งในช่วงท้ายเกมครับทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็มาได้ 3 ประตูรวดจากโดยแม็กนิวอย่างที่บอกกันไปครับนาทีที่ 79 แล้วก็ดูโกเร่นาทีที่ 86 แล้วก็เบโต้นาทีที่ 90+6 นะครับพลิกล็อกครับทำให้เอเวอร์ตันเอาชนะนิวคาสเซิลที่ฟอร์มแรงไปได้แบบสุดเซอร์ไพรส์ด้วยกันนะครับขณะเดียวกันครับคู่ของค่ำคืนวันที่ 7 ธันวาคมปี 2023 เนี่ยก็มีคู่หนึ่งครับนั่นก็คือท็อตแนมสเปอร์ครับรับการมาเยือนเวสต์แฮมแล้วก็จบกันไปด้วยผลสกอร์1-2 ด้วยกัน เกมนี้ครับทางท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเป็นเจ้าบ้านครับก็ออกนำเร็วโดยคริสเตียนโรเมโรครับตั้งแต่นาทีที่ 11 เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยก็มีโอกาสครองบอลบุกเข้าใส่ได้มากกว่าแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเป็นทีมเยือนที่มาได้ 2 ประตูลูกรวดนะครับแซงขึ้นนำ 1-2 จากจารอดเบอร์เวนนาทีที่ 52 แล้วก็เจมส์วอร์ดพราวนาทีที่ 14 นะครับทำให้ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมเนี่ยก็บุกมาคว้าชนะในเกมลอนดอนดาร์บี้ได้สำเร็จนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ